สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดพลอยอดีตภรรยาปีเตอร์คอปตอบกลับเรียกว่าทำเอาสาวพลอยอดีตภรรยาของหนุ่มปีเตอร์คอปถึงกับเกิดอาการหัวร้อนขึ้นมาทันทีหลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาเผยคลิปฮาๆกับลูกๆแต่กลับมีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์พาดพิงไปถึงอดีตสามีว่าก็ประสาทบันเทิงเกินเตอร์เขาถึงได้ไปปะงานนี้ทำเอาสาวพลอยถึงกับต้องรีบคอมเมนต์ตอบกลับเลยว่าดิฉันจะอารมณ์ดีบ้าบอขนาดไหนก็ได้ค่ะเพื่อนรอบตัวครอบครัวมีความสุขสร้างรอยยิ้มหัวเราะกันได้สนุกสนานความตลกติงตองมันไม่ได้ไปสร้างปัญหาให้ใครหรอกค่ะยกเว้นคนแบบคุณเนี่ยแหละเชิญปรับทัศนคตินะคะหัดยิ้มหัดหัวเราะบ้างฝึกมองเรื่องอะไรให้มันเป็นบวกบ้างชีวิตคุณเศร้าใช่ว่าคนอื่นจะมีความสุขไม่ได้นะคะอย่าใจแคบค่ะแล้วเรื่องครอบครัวเนี่ยช่วยให้เกียรติคุณปีเตอร์ด้วยนะคะมันจบกันไปหลายปีแล้วคุณยังขุดชื่อเขามาพูดเป็นประเด็นนั่นอีกวางมือถือลงแล้วไปนอนสักพักสูดหายใจลึกๆนะคะลองคิดดูสิว่าเราเครียดกับชีวิตมากไปหรือเปล่าหมกมุ่นกับสื่อโซเชียลมากเกินไปไหมถ้าปล่อยวางอารมณ์ไม่ได้เลยคิดว่าฉันมีอิสระเสรีจะด่าใครยังไงก็ได้ไม่ผิดแนะนำว่าควรพบแพทย์นะคะพร้อมทั้งสาวพลอยยังลงแคปชั่นว่าขอพูดเป็นครั้งสุดท้ายเกี่ยวกับทัศนคติแบบนี้นะฮะพลอยเป็นคนตลกอารมณ์ดีคิดบวกออกจากติงตองมากๆเวลาที่อยู่กับคนที่สบายใจเพื่อนสมัยเด็กๆจะรู้ว่าพลอยเป็นคนแบบนี้มาตลอดไม่ได้เพิ่งมาเป็นส่วนอดีตสามีก็รู้นะจ๊ะแล้วปัญหาที่ต้องแยกย้ายก็รู้ๆกันนะไม่ขอย้อนใครที่ไม่ชอบนิสัยหรือรับความเป็นคนแบบนี้ไม่ได้เชิญอันฟอไปเลยนะฮะไม่ต้องเสียเวลามาคอมเมนต์อะไรที่จะต้องทำให้ต่างฝ่ายต่างต้องมานั่งอารมณ์เสียอีกเข้าใจว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาตึงเครียดสำหรับทุกคนแต่คุณควรหาเวลาบำบัดความเครียดด้วยวิธีอื่นไม่ใช่มานั่งบั่นทอนคนอื่นเพื่อให้ตัวเองรู้สึกดีขึ้นนี่โชคดีนะว่าดิฉันแข็งแกร่งดั่งหินผาคำพูดที่คุณพิมพ์มาทำอะไรดิฉันไม่ได้เลยแต่มันสร้างพลังลบให้กับคลิปสนุกสนุกเบาสมองที่ดิฉันตั้งใจจะแบ่งปันให้คนอื่นรับทราบตรงกันนะฮะด้วยรักจากแม่ขอขอบคุณข้อมูลจากขอบข่าวขอบคุณค่ะ